จิวางกูรนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์นะครับจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับสวัสดีครับพี่กระจังครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่แบงค์ครับ
ครับโอ้โหมาเช้าก็เจอพี่กระจังตั้งแต่เช้าตูนะ
ครับผม
ก็ทิศทางท่าดีพี่แต่ว่าหลังสี่โมง
ใช่แต่ว่าถ้าใครฟังฟังตอนเช้านะครับที่ผมบอกไว้นะว่า
ครับ
ขึ้นมารอบเนี้ยไม่ได้ให้ซื้อตามนะครับเรามองเป็นจังหวะในการขายลดพอร์ตลงนะครับอันนี้ก็มีบอกตั้งแต่เช้าไว้เลย
ครับ อืม ครับ
นะครับก็ทั้งคุณท่านใดที่ทำตามกันมาตอนนี้ก็น่าจะพอร์ตโล่งๆแล้วแล้วก็สบายใจกันไปนะครับเพราะว่า
อ่า ครับอืม
ช่วงเช้าบวกอยู่ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าจุดนะครับตอนนี้ลงมาบวกเหลือสองจุดเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าแรงขายแรงขายยังไม่หมดนะครับแม้ว่าตลาดหุ้นต่างประเทศมีบวกบวกขึ้นไปเขียวๆให้เห็นสดใสครับแต่บ้านเราก็ยัง นิสัยเดิมนะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้
<laughs> เขาเวลาเขาขึ้นเราก็ลงเวลาเราลงเขาลงเราก็ลงด้วย
เขา ครับเวลาเขาขึ้นเขาขึ้นจริงจังนะครับแต่ว่าเราขึ้นนี่เราเราขึ้นแบบหลอกๆนะครับแต่ว่าถ้าเราลงเราลงจริงจังนะครับ
ครับอืม อ่ะก็ยังไม่เป็นไรนะพี่กระจังเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งใช่ไหมวันสุดท้ายทิ้งทวน
ครับผมพรุ่ง พรุ่งนี้คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ก็ก็ต้องยอมแล้วว่าถ้านักลงทุนท่านใดได้ขายลดพอร์ตลงไปเนี่ยก็น่าจะสบายใจแล้วนะครับก็ตอนนี้ผมก็แนะนำว่า
ไม่น่ามี อือฮึ
wait and see ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอหลังปีใหม่อะไรก็ค่อยว่ากันเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ส่วนนักลงทุนที่ขึ้นไปตอนเช้าแล้วขายไม่ทันหรือว่าไปซื้อเพิ่มด้วยนะครับตรงนี้อาจจะต้องยอมมีจุด cut loss นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าการที่ดีดตัวขึ้นไปแล้วย่อลงแบบแบบนี้ถึงเรียกว่าในวันเนี่ย ยี่สิบจุดเลยเนี่ยผมถือว่าไม่ใช่ภาวะปกตินะครับเพราะว่าการดีดตัวขึ้นไปควรที่จะต้องยืนได้นะครับแต่ว่าเนี่ยวันนี้เป็นการเปิดโดดขึ้นไปแล้วลงมาปิดแกลบทำให้ตรงเนี้ยมันเกิดเป็นแท่งแดงนะครับซึ่งไม่ค่อยสวยเลยนะครับก็ต้องบอกว่านักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีแรงขายเข้ามาในพรุ่งนี้ต่อเนื่องนะครับ
อืม อืม ครับ ถ้าใครฟังพี่กระจังตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วทำตามก็สบายตัวสบายใจไปใช่ไหมพี่
ใช่ก็คงเที่ยวปีใหม่แบบสบายใจแล้ว
แต่ สบายลดพอร์ตนะแล้วก็สบายแต่ถ้าใครเข้าไปหรือว่าใครขายไม่ทันนี่ก็ต้องยอมนะพี่กระจังนะต้องมีจุดครับ
ต้องยอมครับต้องยอมครับภาวะตลาดแบบนี้มันยังค่อนข้างผันผวนมากๆอยู่นะครับ
อือฮึครับ พี่กระจังก็บอกว่าพรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมครับพี่กระจัง
คิดว่านะครับพี่ช่วยอย่างนั้นนะเพราะว่า จริงๆตลาดตอนเย็นเนี่ยที่มันผันผวนมากๆเนี่ยผมอาผมว่าอาจจะเป็นการปิดซีรีส์นะครับเพราะว่าซีรีส์ Z เนี่ยหรือซีรีส์เดือนธันวาคมเนี่ยมันจะมีการ เขาเรียกอะไรปิดสถานะ
ครับ
นะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นซีรีส์อื่นนะครับ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีแรงขายแรงซื้ออะไรที่แบบทำให้ตลาดมันค่อนข้างผันผวนกว่าประเทศอื่น
อืม อือฮึ
นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ก็คงไม่น่ามีอะไรนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ของไทยก็มีตัวเลข ตัวเลขการนำเข้าตัวส่งออกนะครับแล้วก็ trade balance นะครับซึ่งก็ เท่าถ้าไม่มีอะไรพลิกโผก็คงคล้ายๆเดิมนะครับที่ประกาศออกมาคือติดลบนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าจะรับทราบกันพอพอสมควรแล้ว
อือฮึ อือฮึ
นะครับก็คิดว่าไม่ แล้วก็ปัจจัยอื่นก็ยังไม่ได้มีอะไร
อือฮึ
นะครับสิ่งที่ต้องติดตามนิดนึงคือในส่วนของชัตดาวน์ของสหรัฐ
อืมครับ
นะครับว่าทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่เขาไม่ยอมเซ็นคือฝั่งรัฐสภาเนี่ยเขา รัฐสภาเขาเซ็นแล้วนะครับแต่ว่าทางฝั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยยังไม่ยอมเซ็นน้ำมันเลยทำให้ต้องมีการปิดชัตดาวน์ไปบางส่วน
อือฮึ
นะครับต้องติดตามนิดนึงนะครับว่าตกลงแล้ว ยังจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับเพราะว่าถ้าตรงนี้มัน ยังยืดเยื้อออกไปก็จะเป็นแรงกดดันต่อทิศทางการลงทุนได้นะครับ
ครับผมอืมก็ส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยจากต่างประเทศเป็นหลักนะพี่กระจังนะ
ใช่
อืม
ส่วนหุ้นแนะนำวันนี้ยังไม่ได้แนะนำนะครับต้องต้องบอกว่าเพราะว่าช่วงเช้าที่ผมบอกไปผมก็ไม่ได้มีหุ้นแนะนำนะครับผม
ครับ
เน้นการขายเป็นหลัก
อืม
นะครับคือขึ้นไปโดดๆเนี่ยผมเน้นให้ขายเป็นหลักนะครับเพราะนั้นตอนนี้ผมว่า timing ในการซื้อเนี่ยมันใกล้แล้วแต่ว่า ขอดูเป็นหลังปีใหม่ดีกว่า
อืม
นะครับเพราะว่าก็ไม่อยากให้ซื้อเดี๋ยวไปเที่ยวปีใหม่เดี๋ยวปวดหัวนะครับเดี๋ยวมันลงมันขึ้นเลยเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะแบบเขาเรียกกังวลนะครับผมคิดว่าอีกวันเดียวปล่อยมันเถอะครับแล้วเดี๋ยวหลังปีใหม่เราค่อยว่ากันอีกทีนึงดีกว่านะครับ
กังวล อืม ไปชาร์จแบตเติมพลังนะพี่กระจังกลับมา
ใช่ พักผ่อนดีกว่านะครับผม
อีกวันเดียวก็ ปล่อยปล่อยว่างปล่อยไปบ้างใช่ไหมแต่ผมก็ว่ามีบางคนก็อาจจะยังยังต้องลุ้นจนถึงเฮือกสุดท้ายพรุ่งนี้นะพี่กระจังยังไงก็แหมไหนๆก็ทั้งปีแล้วขออีกสักวันหนึ่งนะวันสุดท้ายก็ต้องต้องสู้กันให้ถึงที่สุด
ครับ อ่า ครับผม
อืม
ถ้าอยากจะลุ้นจริงๆนะครับผมก็ผมก็ขอเป็นตัว
ครับ
ซี เค พี ตัวเดิมแล้วกันนะครับถ้าอยากจะลุ้นจริงๆใช่เพราะว่าคือหลายๆตัวเนี่ย
ซีเคพี ใช่ไหม อืม
จริงๆช่วงก่อนหน้านี้ผมมีแนะนำกลุ่มโรงพยาบาลมานะครับก็ต้องยอมรับวันนี้พอดีเจอข่าวไม่ดีเข้ามาอีกนะครับว่าทางรัฐบาลจะเข้ามาควบคุมเรื่อง
ครับ
อ่าค่ารักษาค่ายาอะไรพวกนี้นะครับวันก็เลยทำให้วันนี้มีแรงขายกลุ่มโรงพยาบาลเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ
อืมอืมอืมครับ ครับ
เอ่อก็คงเหลือตัว ซี เค พี ตัวเดียวที่ดูแล้วยังยังยังโอเคอยู่
อ่า C C K
นะ ครับอ่า
ซี เค พี ล่าสุด สี่บาทเก้าสิบหก ลบลงไป
ครับผม
สี่ สตางค์นะครับศูนย์
ครับผมอันนี้ก็แนวรับเนี่ยก็มองไว้ประมาณสัก
จุดศูนย์
สี่บาทเก้าสิบ
ครับ
นะครับแล้วก็จุดคัทลอสนะครับ สี่บาทแปดสิบ นะครับ
สี่แปดศูนย์ นะสำหรับคัตลอส ซี เค พี
ครับผมแต่ว่าก็เป็นเรื่องของการซื้อสะสมนะครับอาจคงไม่ได้เน้นเป็นเก็งกำไรมากมายนะนะครับ
เออก็ต้องยาวนิดนึงถืออ่าถ้าใครจะถือก็รอย่อลงไปนะครับอ่าสี่เก้าศูนย์
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ถ้าผิดทางไป สี่บาทแปดสิบ ก็ต้องยอมตัดใจคัดลอสออกไปก่อนนะพี่กระจังนะ
ใช่ครับผม
อ่า อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพี่กระจังก็มาลุ้นกันอีกหนึ่งวันนะครับหนึ่งวันที่จะรู้ว่าตลาดหุ้นไทยวันสุดท้ายของปีหกหนึ่งจะเป็นอย่างไร
ครับผม ครับ
อ่าพี่กระจังมีอะไรทิ้งท้ายหน่อยไหมครับ
ก็ช่วงนี้นักลงทุนผมคิดว่าก็ชะลอชะลอมือหน่อยแล้วกันนะครับ หลังจากที่
ออมออมมือนั่งทับมือไว้บางท่านบอกให้นั่งทับมือไว้
<laughs> เทรดเทรดกันมาทั้งปีแล้วนะครับ คิดว่าวันหนึ่งไม่เป็นไรนะนะครับ เพราะว่าจริงๆใจผมอ่ะผมก็อยากจะแนะนำนะแต่ว่า
อ่า
ด้วยภาวะตลาดแบบนี้นะวันนี้จริงๆไม่ได้มองว่ามันจะลงมาถึงขนาดนี้นะครับ เพราะว่า
อืม ครับ
ตลาดต่างประเทศเพื่อนบ้านก็ก็ดูค่อนข้างดูดีมากๆนะครับก็ต้องยอมรับของเรานี่
ครับ
อ่อนไหวกว่าคนอื่นค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแรงขายมันยังไม่หมดแบบเนี้ยผมก็มองว่านักลงทุนควรที่จะเลือกในการ wait and see ไปก่อนนะครับแล้วก็ ถือเม็ดเงินสดเอาไว้นะครับ แล้วก็รอรอปีหน้านะครับเที่ยวอะไรกันให้เต็มที่นะครับ
อือฮึ
แล้วก็เดี๋ยวเรามา ต่อสู้กันอีกที ต่อสู้กับตลาดนะครับ ต่อสู้กันอีกทีหนึ่งว่านะจะออกมาในรูปแบบไหน
ครับผมได้ได้วันนี้ขอบพระคุณครับพี่กระจังครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับนั่นก็เป็นคุณชัยยศ จิวางกูรนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับพี่กระจังก็บอกว่าในถ้าใครติดตามตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแกก็แนะนำว่าการที่ขึ้นตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นนะครับก็เป็นจังหวะที่ให้ขายแล้วก็ลดพอร์ตนะครับถ้าใครทำตามก็ เมื่อเช้าเป็นต้นมาก็ถือว่ารอดตัวไปนะครับผมส่วนใครที่ขายไม่ทันนะครับหรือว่าเข้าไปรับไว้นะครับก็ต้องมีจุดคัทลอสนะครับผมเดี๋ยวในช่วง